รวยยกระดับชีวิต ห้า วันเกิด ฟ้าเปิดทางเป็นเศรษฐี มีโชคลาภทวี รวยเงินรวยทอง ชีวิตมีสุขทวีคูณ หนึ่ง สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ดวงของคุณนั้นการทำธุรกิจค้าขายค่อนข้างโดดเด่นมากเลยทีเดียว ธุรกิจของคุณมีแนวโน้มว่าจะเจริญก้าวหน้าปังเกินคาด แต่บอกเลยว่าสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องเจอแน่ๆ คือความเหน็ดเหนื่อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นปีแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวของคุณจริงๆ โดยหลักแล้วคุณจะไม่สามารถพึ่งพาใครได้ ยิ่งลงมือทำงานก็จะยิ่งปัง บอกเลยว่าเหนื่อยแต่รวย คุ้มค่ากับความเหน็ดเหนื่อยอย่างแน่นอน สอง สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ดวงชะตาฟ้าเปิด เรื่องดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ อุปสรรคปัญหาที่มีก็จะค่อยๆลดน้อยลง ชีวิตของคุณจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง ดวงการงานโดดเด่นเวอร์ มีโอกาสได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง หรือปรับเงินเดือนที่สูงขึ้น จะมีรายรับหนัก มีโอกาสที่จะเงินทองไหลมาเทมา ไม่ทุกข์ยาก ไม่ขัดสนอีกต่อไป สำหรับคนวันนี้ สาม สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี คุณอาจจะต้องโฟกัสทีละเรื่อง เพราะว่ามีโอกาสที่การงานจะมีงานเข้ามารุมตอม หรือมีงานเยอะ ทำให้คุณต้องเหน็ดเหนื่อย ต้องโฟกัส หรือค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่งานดีเงินก็ปัง เพราะการเงินของคุณนั้นจะเริ่มมั่นคง มีโอกาสจับจ่ายใช้สอยคล่อง และมีโอกาสพลิกผัน จากร้ายกลายเป็นรวย ยิ่งขยันอดทน ก็ยิ่งร่ำรวยดวงชะตาก็โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภเงินทอง การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีโอกาสได้ลุ้นรางวัลใหญ่ หยิบจับเงินแสนเงินล้าน ชีวิตจะร่ำรวยขึ้นทันตาเห็น สี่ สำหรับท่านที่เกิดในวันเสาร์ นอกเหนือที่จะมีโอกาสร่ำรวยจากน้ำพักน้ำแรงและความขยันของตัวคุณแล้ว คุณยังมีโอกาสได้โชคลาภแบบฟลุกๆอีกด้วย หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง บอกเลยว่าช่วงกลางเดือนนี้ ความรวยบังเกิดจะมีโชคลาภเข้ามาแบบรัวๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปซะทุกอย่าง แต่คุณนั้นจะมีโชคลาภจากการเสี่ยงดวงเป็นพิเศษ เงินแสนเงินล้านจะเข้ามารัวๆ จังหวะที่ดีของชีวิตคุณเป็นช่วงนี้แต้มบุญทำงานแล้ว คุณจะมีโอกาสกลายเป็นเศรษฐีใหม่ภายในเร็ววัน ห้า สำหรับท่านที่เกิดในวันศุกร์ช่วงที่ผ่านมาอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยกับหลายปัญหาทำให้คุณต้องปวดหัวยิ้มแทบไม่ออกแต่หลังจากนี้ความเหนื่อยจะหายไปความโชคดีเริ่มเข้ามาแทนแม้จะเหนื่อยหน่อยแต่ก็มีความสำเร็จทางด้านการเงินเงินจะไหลมาเทมาแถมดวงชะตาจะเกี่ยวพันกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญวาสนาจะมาปรากฏอยู่ตรงหน้าความสำเร็จจะเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดคาดฝันเปรียบเสมือนกับบุญภาวาสนาส่งความร่ำรวยจะปรากฏเด่นชัดอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ